ภาคสนามร่วมกันในเบื้องต้นไว้เพียงเท่านี้ นะส่วนลูกหลาน นางรำก็หาที่นั่งเลยลูก จากขามแก่นนคร นะอันนี้นั่งรำมืออาชีพ
ยังกายโย แปลว่าร่างกายของเรานี้หนอไม่ยั่งยืน อธิเตสติพุทโธอเปตวิญญาโน หมายความว่า
ไฟชุดนี้ ได้รับความร่วมมือจากลูกหลาน จากโรงเรียนขามแก่นนคร
เอาพระราชทานไปกุนเกลือหมดทุกอย่างจังว่าไปดีเด้อ หลวงพ่อใหญ่สมบูรณ์เลยที่ห้ามไปสู่ทางทางไฟ กำไฟอำบาย โอวิญญาณหลวงพ่อจงได้ข้าเคลื่อนย้ายไปสู่ที่แดนสวรรค์ อันเป็นแดนแวววาวเหี่ยวใสละไม่แย้มบ่ได้เป็นตาเนียมบ่ได้เป็นตาจองเป็นตาดูเป็นตาเละเป็นตายังเป็นตาอยู่ อาหารกินหมดทุกดีหรือไปดีหรือกว่าเชิญไปอยู่สันสวรรค์บ่อนนั้นเสียงสูงอันตรายภัยทุกข์กยามีมากกว่าในมวลหินสวรรค์เหลือเลิศวิไลโยดย้อยมวลหมู่อาปสอนดีเด้อหลวงพ่อเอ๋ยหลวงพ่อใหญ่สมบูรณ์เอ๋ยพอไปดีทอน อย่าได้ห่วงอาวรณ์ลูกหลานเจ้าอยู่ทั้งลุมนะ ทุกจุม ทุกซุ้มแม่เพิ่นสุขขันยิ่งร้อนนี่คือทาน ผู้หลวงไป นั่นละนา สาธุ ศิษยาทั้งหลายคณะโยมได้ก่อสร้างในน้ำอยู่ดอกสวยสู้ ขอหลวงพ่อผู้เสวยทิพย์ดนนั้น สุขสำราญเกษมสันตลอดกันหรือกับญาติวันจุติหาย ลูกศิษย์ทั้งหลายลูกหลานทั้งหลายโยมทั้งหลายเสียความไม่ ให้เจ้าทำบุญสร้างกุศลทานหาหลวงพ่อนี้ คำเอ๋ยถึงตากบาทและหยาดน้ำอย่าลืมทิมดอกวัดว่า หลวงพ่อใหญ่สมบูรณ์โคสโก พอผู้ตายไปแล้วน้ำบ่มีให้นาสวน เมียนสองทาง นั่นละนะ ท่านพระคุณ กับผมพระอธิการสุภัทรโสภณปัญโยในนามตัวแทนของเหล่าคณะสงฆ์ทุกรูปตลอดทั้งอุบาสกอุบาสิกา ขอน้อมถวายดวงวิญญาณหลวงพ่อใหญ่จงได้ขึ้นสู่เมืองแม่นแดนสวรรค์หากว่ามีทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์หากว่ามีสุขแล้วขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปตลอดกาลนานเทอญสา
นะปัจจโยสัพเพ เต ธัมมาปัจจเย นะปัจจโย ยังยังธัมมา พยากตา ธัมมาปัจฉิมานังปัจฉิมานังมาพยากตาธัมมาปัจฉิมา สมานันตลปัจจเย นะปัจจโยโสตวิญญาณธาตุยาตังสัมพยุตตกานันจ ธัมมา สานันต โล ธรรม วัฏันติอายุวันโนสุขัง วา ลัง
การได้เกิดสุดประเสริฐเป็นมนุษย์ บริสุทธิ์ด้วยธรรมนำคุณค่า ถึงต่ำต้อยไม่สูงค่ามีราคา สู้เถิดหนาสร้างคุณค่าราคาคน